จะพามาดูเด็กๆนะคะ ที่เกิดจากแม่ไทยหลังอานสีสวัสดและพ่อไทยหลังอานสีแดงเม็ดมะขามนะคะ เด็กๆทั้งหมดมีเจ็ดตัวนะคะ เป็นตัวเมียสามตัวนะคะ นางเลี้ยงลูกได้ดีมากค่ะ ตัวเมียจะมีสีดำแล้วก็สีเม็ดมะขามสองตัวนะคะ ตัวเมียตัวที่หนึ่งสีดำนะคะ ขนกำมะหยี่ค่ะ ตัวเมียตัวที่สองนะคะ จะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ขนกำมะหยี่ค่ะ น้องเพิ่งลืมตานะคะ ส่วนตัวเมียตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ จะออกโทนเข้มๆหน่อยค่ะ หน้าดุมาก จะเป็นขนสองชั้นนะคะ แล้วก็เป็นตัวผู้สี่ตัวนะคะ ตัวผู้สี่ตัวจะมีสีดำสองตัวนะคะ ตัวที่หนึ่งค่ะ สีดำตัวผู้ ขนกำมะหยี่ค่ะ อานสอนนะคะ น้องอ้วนมากเลยค่ะ เป็นเด็กหน้าย่น ตัวที่สองก็สีดำนะคะ ขนกำมะหยี่เหมือนกันค่ะ หน้าย่นมาก อานสอนเหมือนกันค่ะ เด็กๆเพิ่งจะลืมตาค่ะ เริ่มคลานเก่งแล้ว ตัวที่สามนะคะ ตัวผู้ตัวที่สามจะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ แต่จะเป็นขนกำมะหยี่ค่ะ อานสอนคมกิ๊บเลยค่ะ ตัวผู้ตัวที่สี่นะคะ จะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มนะคะ ขนสองชั้นค่ะ หน้าดุมากเลยค่ะ ดำทั้งหน้าเลยค่ะ ทั้งหน้าทั้งหูนะคะ แข้งดำนะคะ แขนขาก็ดำ หางก็ดำ เป็นหางดาบนะคะ ตัวที่สามก็หูดำนะคะ เด็กๆสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกตัวค่ะ เด็กๆอายุได้สิบหกวันแล้วค่ะ จะเริ่มเปิดจองแล้วค่ะ ทั้งเจ็ดตัวนะคะ ย้ายบ้านได้หลังฉีดวัคซีนรวมห้าโรคให้นะคะ สิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ เด็กๆจะย้ายบ้านได้ค่ะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ เข้าไปดูที่ Facebook ได้นะคะ